สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ เนาะ ตอนนี้จะ 5 โมงแล้ว หลังจากที่พากันขนข้าวเรียบร้อยก็พากันปั่นของยายรุ่นต่อ กองข้าวบ่าวหมีก็ยังปกไว้หั่นล่ะ ย้านฝนตก ของยายรุ่นก็หังกะปั่นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งของเพิ่น รอบแรกเพิ่นได้ 36 สอบ แต่ว่ารอบนี้เพิ่นได้จักสอบ แต่ยังบ่ทันได้เบิดเด้ของยายรุ่นน่ะ ยังอีกรอบสุดท้ายที่เกี่ยวค่ำตอนแลงวานนี่ เพิ่นยังบ่ทันได้มัด บ่ทันได้ขน บ่ทันได้ปั่น หังกะแล้วติยายรวย
สบายดีพี่น้อง 63 สอบ
เดี๋ยว 63 สอบ คันสิทานปั่นรอบเดียว มื้ออื่นผัดย่านฝนตกห้ำพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันขนข้าวหนีฝน เอาข้าวไว้ทั้งตารางเล้า มักซิดา ปาด รอบแรกได้ 63
สบายดีพี่น้อง
ได้ 36 หรือ 63 รอบแรก
สามอันนี้ รอบแรก 36 สบายดี
รอบแรกได้ 36
อันนี้ 63
รอบนี้ได้ 63
64 ตั้งแต่นี้
64 เนี่ย เอาขึ้นเล้าแล้ว
เอาขึ้นละ 27
เอาขึ้นเล้านำพี่น้อง อันนี้ยัง
แล้วก็จ้ะ 99 99 เลย คือหัวคิดไว้แต่ทางนี้ฮังกะจินะ ทางนี้ฮังกะจินับในมือ บักจ้อยนับแล้วเลย
เอาฮังกะจับ
แม่นบ่จ้อย
ไล่เบิ่ง
แม่นก็บักจ้อย
มื้ออื่นสิอันนั้นอีกบ่นี่ มื้ออื่นขน
ขนอีกแล้วมื้ออื่น
มื้ออื่นปั่นอีกรอบ อันนี้ปั่นข้าวหนีฝนพี่น้อง
โอ้ ย่านฝนน้ำเฮ้ย บ่มีแนวปก ก็สิไว้นอกกะแนวปกบ่ห่ม
สิทาปั่นเทื่อเดียวกับย่านฝนพี่น้อง
ไว้ได้ คันเปียกเลย กินก็บ่ได้
เพิ่นเอาขึ้นเล้านำแล้ว
28 สอบเอาขึ้นเล้า
คือบ่ขายโลดยายรุ่น
นี่แล้วสิเอาขึ้นรถอยู่
เขาเจ้าขายอัน 9 บาทครึ่งไหน
นี่เด้ เขาสิมาเอาทางโตขึ้นโตแม่
เฮิงบ่ได้
เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวนี้บ่
เล้านี่ เออ มันก็ฮอดที่สว่างก็จ้ะ
สรุปอันนี้นะสิขายพี่น้องจ๋า ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นเนาะ รวมได้จักสอบเลยทำ 99 สอบพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วนาเด้ มื้ออื่นก็สิขนอีกรอบ แล้วก็สิปั่นอีกรอบเนาะ อันนี้ 99 สอบรวมแล้ว ตั้งแต่รอบหนึ่ง รอบที่สอง รอบนี้ อันนี้นะเพิ่นสิเอาไว้ขายว่าซั่น จักสอบสิขายนี่ โทรให้รถเขามาเอาอยู่ รถเขากำลังมา ว่า 9 บาทครึ่ง 9 บาทครึ่งก็สิขายพี่น้อง เก็บไว้ก็บ่มีประโยชน์ บัดขายอันท้ายปีก็ได้ราคา 9 บาท 10 บาทคือเก่า
มาแล้วบ่รถนะเฮ้ย
รถมาแล้วบ่
เอ้ย ฟังเสียงบ่คือเสียง
ของบ่าวหมีก็สิขายเนาะ อันซุมที่ฝนตกค่ำน่ะ
เขาจื้อแล้ว เขาก็เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
บ่แม่นติ
นี่ เพิ่นเอาขึ้นเล้านำแล้ว เอาเทบ่ยายรุ่น
เรียบร้อยจ้า บ่แล้วน้องการกระสอบเต็ม
อันในเล้ารวมจักกระสอบแล้วนี่นะ
แล้วก็ 30 40 50 หมดเกือบ 60 เลยเด้
50 กว่า เกือบ 60 กระสอบ
30 ปลาย อันนี้ก็เนาะ 28 เลย
ที่เหลือเพิ่นก็สิขายพี่น้องจ๋า
เด้ ปั้นอีกว่าจะเอาขึ้นแล้วพอ เออ กินบ่เบิดดอกให้เรานี่จ้ะ
ขายแล้วก็ฉลองบัดทีนี้
เด้ จัดมาแล้วก็น้ำส้มน้ำเขียว
กองเฟืองคือบ่เข้าคอก
ข้าวนี่ถาปั้นตัวละข้าวอัดก้อน
ตัวนี้สิอัดก้อนบ่ อัดแท่ง
อัดแล้วก็เอาก้อนมันไว้แล้ว เป็นอย่างฮุกคือเก่านี่ปั้นบัดนี้แล้วก็เป่าข้าวตัวยังในนาเฮาน่ะพอดี
แต่รอบนี้ก็สิได้หลายแน่พี่น้อง ได้ 63 สอบ ถอยมา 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 ถอยมาพี่ อันนี้รถเขาเจ้ามาซื้อข้าวเด้พี่น้อง สิขายข้าว เกี่ยวบ่ทันแล้วเบิด แต่ว่าสิพากันขายแล้ว เอาไว้มันก็บ่มีหม่องไว้ ยายรุ่นก็ขาย 30 กว่ากระสอบ แม่นสิขายเบิดนี่ละ เปิดไฟนะบุญ เข้าไปเปิด จักสอบทั้งเบิดนี่นะ 81 สิขายเบิด 81 สอบ ข้าวข่อยน่ะแห้งเบิด ยังเหลือแต่ตัวบ่แห้ง จักสอบ เอาบ่ได้ฮอด 70 60 กว่า
ได้
เนาะ
เอาไปก่อนเนาะ
76 ก่อนก็ได้
แต่ว่าเขาเจ้าอาจสิเอาบ่เบิด
บัดนั้นบัดกันเนาะ
เพราะว่าอยากขายเบิด นี่
เว้นเด้อ คันมันบ่แห้งเขาก็ลดราคาเอาหั่นนะ เขาไปส่งก็ โอ้ ราคาหนึ่งแล้วได้
เอาข้าวนี่ก็บ่ได้เอาขึ้นเล้าเบิดดอกพี่น้อง อยู่นี่ 80 กว่ากระสอบว่าสิขายเบิดเนาะ นี่ แต่ว่าเล้าข้าวก็สองเล้าก็เต็มเด้ แต่ละปีก็เอามาไว้ในเฮือนนี่แล้วก็ขาย ปีที่แล้วก็ขายสองรอบเนาะ ขายอยู่นี่นะขายเบิด แล้วที่เหลือเอาขึ้นเล้า พอดำนาแล้วก็ขายอีก ขายสองรอบ ปีที่แล้วก็ขาย ปีนี้ก็ขายเบิด 100 กว่ากระสอบเด้ รวมๆ เนาะ ล่าสุดก็ขายไป 80 กว่ากระสอบ ตั้งแต่ต้นปีก็ขายไป 60 กว่า อันนี้ก็ว่าสิขายเบิดเนาะ เพราะว่าอันนี้นะมันเป็นข้าวที่มื้อฝนตกนะพี่น้อง ฝนตกฮำ คันเขาเจ้าเอาบ่เบิด มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิมาเอาอีก
เขาตัดออกจากมรดกเลย แต่ว่าเราบ่ได้หับดอก ยิ่งแม่ได้หับ
โตไปโตมันบ่
โอ้ เพิ่นสิหับนี่ คนนี้สิได้หับหลาย
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเมือได้จักกระสอบเนาะ ขายจักสอบนะวัน
ของเฮานะ 31 กระสอบกับเกือบครึ่งหนึ่ง
31 กระสอบ
โอ้ย น้อยหนึ่งก็ขาย
กิโลละ 9 บาทครึ่ง
แต่ของเพิ่นนี่สิเบากว่านะ มีแต่ 62 63
เนาะ บ่ฮอด 70 ของเขานะฮอด 70 กว่าพุ้นใด สองกระสอบนะ 35 36 37 แสดงว่าข้าวข่อยแห้งบ่ หรือจั่งใด หรือข้าวมันเบา หรือว่าขี้แกบมันหลายบ่
เจ้าใส่เต็มกว่ากันเด้
อันนั้นเขาถังของพวกปั่นน่ะ อันนี้เขาเอาสอบตรง
กับตอนที่มาขายในเหล้านะ เขาก็มันเต็มเนาะ
บ่ได้ฮอด 70 จักกระสอบ ข่อยเห็นของเขาเจ้าน่ะ 70 กว่าพุ้นเด้
ของเฮาให้ 80 ของเฮาหนักกว่าอยู่แล้ว
คือหนักแท้ เขาสู้บ่ได้น้ำหนักเลย
บ่ ก่อนสิขายบัดนี้ให้ฝนตกห่ำก่อนเด้อจั่งขาย จั่งได้น้ำหนัก
ซื้อก็สิได้ลดราคาแล้วล่ะ
สั่งเขาบ่หนักเนาะ
สังเกตมันอยากรวมเลย เวลาเนาะ เวลามันเต็มนี่มันสิเด้งเลยเลยนะ
นี่เบิ่งพี่น้อง
มันรวมมาแบบนั้นนะ
อันนี้หั้นก็สิได้ 70 เนาะ สองกระสอบ สั่งทีละสองกระสอบ
71 คุณ
71
ส่งให้เพิ่น
บางเทื่อก็ไอ้ซุก บางเทื่อก็หลุ่มลงมานะ บางเทื่อก็เสียบุตรให้เบิดได้
ข้อยถามเพิ่นน่ะ ข้อยถามเพิ่นมื้อนี้เพิ่นสั่งหยุดแล้วข้าวหลาย
แม่น 68
68 กิโล สองกระสอบ สอบหนึ่งก็ 30 กว่า สั่งทีละสองกระสอบ
แล้วจะโตนก็วันของเจ้านะ
สี่
74 ของสวรรค์น่ะ เท่าไหร่นะ ขายจากสอบ 31 31 กระสอบ ได้ตันกว่า ได้เงินจักหมื่น
10,000 จ้า
ได้ 10,000 พอดี 30 กว่ากระสอบ ได้เงิน 10,000 พี่น้อง เพราะฉะนั้นซื้อกินดีกว่า หาเงินซื้อกิน 30 สอบน่ะกินอยู่เบิดปี
บ่หลายคน เบิดหลายได้
ซื้อเด้อ คันผู้ใดบ่อยาก
บ้านเฮาน่ะเฮ็ดขายข้าวได้ว่า เฮานั่นได้เฮ็ดนาขายข้าวได้
อ้ายเพิ่นมีแต่จ้าง เพิ่นจ้าง จ้าง
ก็จ้างจ้ะ 66
66 กิโล
นำหาหยังยายรวย
บ่แม่นไปเที่ยงปลาแหล
มันสิไปปั้นข้าวช่อยเขา ยังว่าช่อยปาลี ปาลีหาไปปั้นข้าวช่อย
เอาแซวเพิ่นเฮาก็บ่ปั้น สิถ่ามื้ออื่น
สิปั้นอีกแล้ว
อดบ่ได้
ลุงไข่ถามว่าค่ำนี่ ว่าบ่ปั้น หาย่านฝนตกห่ำ
ที่เจ้าก็ได้
62
ย่านฝน
มันมืดฝนมาดิพี่น้อง บาดทีพากันขนข้าวขึ้นมา พากันปั้นแซวๆ ขายแซวๆ เบิ่งแน่น่ะ มันมืดฝนน่ะ เออ ฝนตกช่วงบ่าย พากันวิ่งขนข้าวว่าซั่น มืดฝนมาอีกแล้ว ก็เลยพากันปั่น ของยายลีก็ว่าสิบ่ปั่น ขนยังบ่ทันเบิด
ช่องก็แห้ง อันนั้น
บ่มีคนไปทางนั้นเนาะ
แม่น เป็นไปช่อง
กิโลละ 9 บาทครึ่ง
ไปบ่ฮอดเฮาเนาะ
กำลังขนข้าวตอนนั้นเนาะ กำลังเงียบ
นั่นแหละ
เออ
69
69 กิโล
คันมาฮอดก็ตอน
มื้อนี้พากันปั่นแซวๆ ของปลาแหลกก็ปั่นบ่นี่
ปั่น
ของยายลี
เออ ปั่นบ่นี่
ปั่น
ปั่นเบิด
กระเช้าปั่นอันนั้นแหละ สิปั่นยังไว้เราได้สิปั่น
เขาสิมาเนี่ย
มา แล้วเขาอาจสิมาค่ำแล้วหน่อยหนึ่ง
เขาก็ปั่น
เขาก็ยังปั่น
ผู้ใดก็บ่อยากเก็บไว้ ย่านฝนตก
ปลาแหลกก็ปั่นแล้วสิขายคืนคือกัน
เนี่ย
ย่านฝน
ปั่นพร้อมขายพร้อมบัดทีนี้
ป๊าด มื้อนี้มีแต่คนขายข้าวแซวๆ เลย
60 แล้วนะ
นี่คือปั่นข้าวอาบน้ำไปทางนั้น
เอาเมือบ่ได้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาเมือได้จักกระสอบ คันบ่เบิดก็สิ
มื้อเช้านะ
มาเอามื้ออื่นเช้า
เพราะว่าสิได้หมู่กับ
เขาก็ได้เลย
แม่น
เราก็สิหลาย
เจ๊แหล่ก็สิขายเด้
ขายหลาย ขายประมาณสองสอบ
65 กิโล ข้าวจั่งใดก็เอาเมือบ่เบิด 80 กว่ากระสอบ ยังเหลืออีกจักสอบบัดนี้ใส่ได้
เอาอีกประมาณ
รถนี่บรรจุได้ฮอด 70 80 พุ้นเนี่ย
แม่น เอาใส่ไปอีกก่อน ใส่อีกเบิ่ง ก่อนนี่ เฮาก็อยากได้งามอยู่แต่ไปเขา
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สรุปแล้ว เขาเจ้าเอาเมือบ่เบิดเนาะ เอาเมือได้อยู่ 50 สอบ เพราะว่าเขาเจ้าไปเอาของสวรรค์ก็ 31 สอบเนาะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้าว 50 กระสอบนี่ได้จักกิโล ได้จักหมื่นจักแสนเหรอ 50 โลนี่ได้ข้าวจักตัน
50 สอบ
เออ 50 ข้าว 50 สอบ ได้จักตัน
1,700
ได้ 1,700 3 กิโล ได้ตันกว่าเกือบ 2 ตันพี่น้อง
16,000
กิโลละ 9 บาทครึ่ง เป็นเงิน 16,100
178 บาท
78 บาท โอ้ย พ่อค้าเอ้ย ให้มันฮอด 100 เป็นหยัง
โอ้ย เราให้ 200
ให้ 200
เออ แล้วมัดจำไว้ ย่านไปขายให้ผู้อื่น
16,200 เนาะ
น้องก็จะขายนะเงินต่อไป
ของเจแลนะก็สิ อุ้ย อิหยังของลุงเลินก็สิขาย
บ่ มันเต็มแล้ว
ลุงเลินก็มาตามรถให้ไปซื้อ เพราะว่าเพิ่นก็หังกับปั้นข้าวแล้ว เพิ่นก็พาวขาย
นั่นแหละเพื่อนประตูเล็กนั่นแหละ
โอ้ย มื้ออื่นเอารถมาสองคันโลด เจแลก็สิขายตัน 2 ตันพุ้นน่ะ
ของปาลี
ของยายลีก็สิขาย อีหยังนะ เพิ่นให้ทิปเกิน 200 บ่ มัดจำไว้ เอา ของเพิ่นละขาย 31 สอบ ทั้งนี้ 50 สอบ
178 บาท เราให้ 200 178 บาทไป เราให้ 200
รอบหน้าก็ขายนำลาวนี่แล้ว เอ้า ลาวให้เกินอยู่ บ่แม่นเกินบาท 2 บาท ได้เกินเทื่อละ 100 200 เนาะ อันนี้เขาเจ้าเอาไปนี่ 80 กว่ากระสอบพี่น้อง นี่ รถนี่บรรทุกได้เนาะ ได้เงินหมื่นกว่า หมื่นเท่าไหร่
16,200 บาท
ได้เงิน 16,000 เนาะ 200 บาท
เขาเอาไป 50 เนาะ
ขายข้าว 50 สอบพี่น้องจ๋า เอาไปเมือ มื้ออื่นเช้ามาเอาใหม่ ลุงเลินก็มาตามรถอยากขายข้าว เพิ่นหังก็ปั้นแล้วเนาะ มื้อนี้พากันปั้นข้าวหนีฝนพี่น้อง
ประมาณนี้ยัดฝนเนี่ยยังมืดอยู่
มืดฝนมาแล้ว
เจ้าน่ะขายข้าวเว้ย
วัน วัน เอาค่าอันติดต่อในวัน
เขาเว้ากันลังไม้เลยเด้อ
นั่นแหละพี่น้องจ๋า ขายข้าวกันแซวแซว เจ๊แหลกเอามาตามว่าสิขายข้าว แต่ว่าเขาเจ้ารถเต็มแล้ว มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาเอาตอนเช้าเนาะ สิมาเอา
เฮายังสอบหนึ่ง
สิมาเอาของบ่าวหมี แล้วก็มาเอาของเจ๊แหล่ ของลุงเลิน ได้เงิน 16,000
กินข้าวจังมา อย่าไปถ่ากินหยังเขา
ถ่ากินหยัง เขาสิปั่นเขาอยู่ว่าสิไปซอย
นั่นแหละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่แหละกำลังใจที่สุดก็คือ การได้ขายข้าวเนาะ พากันยังบ่ทันแล้วข้าว แต่ว่าพากันขายข้าวแซวแซว ของลุงเลินก็สิขาย เพิ่นขี้คร้านยกขึ้นเล้า เพิ่นสิขายหลายอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักสอบ เพิ่นหาก็ปั่นแล้วเนาะ ข้าวยังบ่ทันแล้ว แต่ว่าพากันขาย มื้อพรุ่งนี้ขายข้าวต่ออีกพี่น้อง แต่บ่ขายหลาย ยังเหลืออยู่ 30 กว่ากระสอบ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี